ตอนที่หกร้อยห้าสิบเอ็ดนี่คือสิ่งที่ฉันไม่ต้องจ่ายเงินก็ดูได้หรือ ในร้านปิ้งย่างอันเงียบงันไม่มีใครเอ่ยถึงการเปลี่ยนช่องอีกลูกค้าโต๊ะสองซึ่งเอะอะเสียงดังว่าจะดูบรรพกาลกลับไปนั่งลงที่เดิมเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ในเวลานี้เขาสั่งเมาไปกึ่งหนึ่งแล้วและตะโกนด้วยเสียงหยาบและแหบแห้งเถ้าแก่เอาเนื้อแพะมาอีกครึ่งกิโลผมอยากกินอะไรเผ็ดๆทางนี้ขอเนื้อหมูทางนี้เพิ่มผักสดย่างไตแพะมาเลยสองชิ้นร้านปิ้งย่างกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งดูเหมือนว่าความอยากอาหารของทุกคนเพิ่มขึ้นไม่น้อยทว่าในเวลานี้แจ็คโตแข็งประหนึ่งวานอนหินซึ่งนั่งนิ่งไม่ไหวติงในฉากแรกของซีรีส์ ในขณะเดียวกันบนอินเทอร์เน็ตราวกับน้ำเย็นๆถูกราดลงบนหม้อซึ่งมีน้ำมันร้อนๆเมื่อสดับเสียงวังเมคาดังขึ้นเว็บบอร์ดต่างๆก็ระเบิดขึ้นพร้อมกันโพสต์นับไม่ถ้วนถั่งโถมบนหน้าจอดูการเดินทางสู่ประจิมทิศเร็วเปิดเรื่องอย่างปังฟังสดับเสียงวังเมคาแล้วอึ้งไปเลยพอรวมกับฉากแล้วตื่นตาตื่นใจสุดๆสองนาทีก่อนหน้านี้พ่อแม่ยังเถียงกันอยู่ว่าจะดูการเดินทางสู่ประจิมทิศหรือบรรพกาลสองนาทีให้หลังบรรลุข้อตกลงกันทันทีคุกเข่าคำนับเซี่ยในเหนือชั้นเกินไปสมองของเขาทำด้วยอะไรถึงกับใช้ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์มาเขียนเพลงในอยากบันทึกการเดินทางสู่ประจิมทิศเพราะมากเลยพอประกอบกับฉากแล้วปังมากบรรพกาลคุกเข่าบัดเดี๋ยวนี้เมื่อกี้ผมเกือบคิดว่าตัวเองฟังเพลงในคอนเสิร์ตนึกไม่ถึงว่าการรวมดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ดนตรีพื้นบ้านและซิมโฟนีออเคสตราเข้าด้วยกันจะมีได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งเช่นนี้แค่เพลงประกอบก็ทำให้ผมต้องตามซีรีส์เรื่องนี้แล้วอัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวขณะที่ชาวเน็ตกำลังรับชมรายการพลางโพสต์อย่างกระตือรือร้นคนดนตรีซึ่งเตรียมบุกชาร์ตเพลงในเดือนเมษายนกลับตกอยู่ในความสับสนและสิ้นหวังร่วมกันปฏิกิริยาเหมือนกับแจ็คในร้านปิ้งย่างไม่มีปิด อะไรกันเนี่ยยังต้องเล่นอะไรอีกโรคกลัวปลากำเริบบรรพกาลยอมไม่ยอมไม่รู้แต่ฉันรู้ว่าชาร์ตเพลงเดือนเมษาฉันหมดหวังแล้วเพลงนี้ต้องเข้าร่วมการแข่งขันในชาร์ตเพลงเดือนเมษาแน่นอนเราเป็นแค่ปุถุชนถือกำเนิดมาท่ามกลางอัจฉริยะเขาสุดแล้วไหนบอกว่าเดือนเมษาไม่ปล่อยเพลงเพลงอิเล็กทรอนิกส์ไม่นับว่าเป็นเพลงประเด็นคือ line up ของเพลงนี้เกินไปมากเซี่ยแนเขียนทำนองเอาไว้ก่อนกูเจิงโดยหวังลี่คนเล่นผีผาคือจางเสียหลิวหอร่านเป็นวาทยากรระฆังราวมีหอลี่เคออฉีประจำการเบลคันโตโดยราชินีเสียงสวรรค์นิงเหมยเหมยฮาร์ปโดยหานอหานอไวโอลินโดยลาลาทรัมเป็ตโดยเซียวกังฮาร์ปโดยโจลี่กีตาร์โดยผิงต้าไห่คนกลุ่มนี้มารวมตัวกันแล้วว่าจะเอาใครมาแข่งด้วย อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ทำนองเพลงของเซี่ยในยอดเยี่ยมยังไม่พอแม้แต่ผู้บรรเลงดนตรีต่างก็เป็นปรมาจารย์แนวหน้าในอุตสาหกรรมดนตรีเมื่อทัพใหญ่รวมกำลังกันเช่นนี้ราชาราชินีเพลงคนไหนก็ต้องคุกเข่าคนเหล่านี้ซึ่งบุกชาร์ตเพลงเดือนเมษายนจึงไม่กล้าแม้แต่จะคาดหวังทุกคนต่างตกตะลึงบรรพกาลก็ตกตะลึงเช่นเดียวกันบันทึกการเดินทางสู่ประจิมทิศและบรรพกาลออกอากาศพร้อมกันฝั่งบรรพกาลย่อมติดตามการออกอากาศบันทึกการเดินทางสู่ประจิมทิศผลปรากฏว่าผู้ผลิตหลักของบรรพกาลทั้งหมดกลับคุกเข่าให้เพลงเปิดซีรีส์ยังไม่ทันได้เริ่มต้นเลยนะบันทึกการเดินทางสู่ประจิมทิศก็แสดงแสนยานุภาพให้บรรพกาลเห็นเสียแล้วคนโบราณพูดไว้ถูกต้องทีมผู้ผลิตหลักของบรรพกาลกัดฟันต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันไม่แน่บันทึกการเดินทางสู่ประจิมทิศอาจจะทำออกมาได้เละเทะก็ได้นะเพลงเปิดเลยอลังการขนาดนี้ยังไงซะทุกคนก็รู้ว่าแต่ไหนแต่ไรมาเพลงเทพๆมักเกิดจากหนังห่วยๆ แต่ไหนแต่ไรมาเพลงเทพๆมักเกิดจากหนังห่วยๆ ถึงแม้จะเป็นการให้กำลังใจกันแอละกันทว่าเมื่อครู่ทุกคนไม่เพียงได้ฟังเพลงแต่ยังได้รับชมส่วนต้นของบันทึกการเดินทางสู่ประจิมทิศลำพังคุณภาพของฉากในส่วนต้นของซีรีส์ก็มองออกแล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ซีรีส์เรื่องนี้มีบางอย่างไม่ชอบมาพากลจริงๆ เมื่อทุกคนค่อยๆคลายความตกใจจากเพลงสดับเสียงวังเมคา และเบนความสนใจมายังเรื่องราวในซีรีส์ทุกคนกลับตกใจยิ่งกว่าเดิม เขาว่ากัว งดงามเหลือเกิน เขาว่ากัวทั้งหมดปกคลุมไปด้วยหมอก และดูประดุจแดนเซียนท่ามกลางโลกโลกี นี่คือการถ่ายทำในสถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำในฉินโจว ลำพังการถ่ายทำฉากจากเฮลิคอปเตอร์หลายลำ ก็เติมเต็มผลลัพธ์ได้สูงยิ่งยวด ซุนหงอคงถือกำเนิดขึ้นแล้ว วังสวรรค์สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเมื่อวานอนหินถือกำเนิดขึ้น ฉากนี้แสดงให้เห็นถึงวังสวรรค์ทั้งอาณาบริเวณด้วยภาพมุมกว้างระยะไกล ซึ่งทอดยาวตั้งแต่ประตูเทียนหนานไปจนถึงบัลลังก์ของเง็กเซียนฮ่องเต้ ทำให้ผู้ชมต่างรู้สึกดื่มด่ำ อร่ามเรืองตระการตา ยิ่งใหญ่อลังการ เกรียงไกรน่าทึ่ง เสาหินสลักรูปมังกรร่างของมังกรแลดูราวกับมีชีวิตจริง เล่าเซียนบนสวรรค์มีรูปลักษณ์ที่แตกต่างกัน ตั้งแต่เสื้อผ้าไปจนถึง special effect ล้วนอยู่ในระดับเดียวกับภาพยนตร์ ทั้งเง็กเซียนฮ่องเต้มองดูสิ่งมีชีวิตลงมาจากเบื้องบน แฟนบรรพกาลตกตะลึง นี่คือซีรีส์หรือ นี่คือซีรีส์จริง ๆ หรือ คิดจะล้อเลียนว่าพวกเราไม่เคยดูภาพยนตร์ ผู้ชมทุกคนล้วนจ้องมองตาโต ภาพของซีรีส์เรื่องนี้งดงามมาก คล้ายกับว่าสุ่มจับภาพหน้าจอสักฉากหนึ่งมาก สามารถนำมาตั้งเป็นภาพหน้าจอได้ทันที ตั้งแต่ special effect ไปจนถึงความสมจริงล้วนอยู่ในระดับเดียวกับภาพยนตร์ เล่นแบบนี้ได้ยังไง ในที่สุดทีมผู้ผลิตบรรพกาลก็ทนไม่ไหว ทีมงานบันทึกการเดินทางสู่ประจิมทิศทุ่มเงินไปเท่าไหร่ เพียงเพื่อถ่ายทำซีรีส์นี่คุ้มค่าไหมเนี่ย พวกเขาไม่กังวลเลยหรือว่าท้ายที่สุดแล้วว่าจะเข้าเนื้อ ในเว็บบอร์ดชื่อดังแต่ละแห่ง ผู้ชมบันทึกการเดินทางสู่ประจิมทิศตระหนักได้ว่า special effect และฉากของบันทึกการเดินทางสู่ประจิมทิศนั้นเล่นใหญ่มาก เล่นใหญ่ถึงขั้นไม่ใช่สิ่งที่น่าจะมีในซีรีส์โทรทัศน์ แม้แต่ในภาพยนตร์ฉากนี้ก็ทำให้ผู้ชมตกตะลึงจนอ้าปากค้างไปทันที น้ำตาจะไหล ถ่ายทำได้ดีมาก ซีรีส์เรื่องนี้ฟื้นคืนจินตนาการของฉันเกี่ยวกับวังสวรรค์และเหล่าเทพเซียนได้อย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่เง็กเซียนฮ่องเต้ไปจนถึงเทพเซียนในวังสวรรค์ต่างก็เป็นนักแสดงมากประสบการณ์ งานแบบนี้ต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะทำได้ เป็นความใจกว้างของซีรีส์ นี่คือเซียนแนคนเดียวกับที่ประหยัดค่า special effect แล้วประหยัดอีกหรือเปล่านะ ทั้งที่เป็นซีรีส์แต่เซียนแนกลับถ่ายทำออกมาตามมาตรฐานของภาพยนตร์ นี่คือสิ่งที่ฉันไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ดูหรือ มากเกินไป โปรดรับเงินไว้เถิด มีใครพอจะประมาณเงินทุนของตอนที่หนึ่งได้ไหมครับ ผมโตมาขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นการผลิตซีรีส์ที่ใจกว้างขนาดนี้ ครั้งนี้เซียนแนจะถอนทุนคืนได้ไหม ประเมินด้วยสายตา ห้าสิบ ล้านขั้นต่ำ เกิน ห้าสิบ ล้านแน่นอนแค่ค่าตัวนักแสดงกลุ่มนี้ก็น่ากลัวแล้ว เห็นชัดๆว่าเง็กเซียนฮ่องเต้เป็นตัวประกอบ แต่เซียนแนกลับให้นักแสดงระดับรางวัลมาเล่น อยากถามว่าบนบลูสตาร์มีซีรีส์เรื่องไหนทุ่มทุนขนาดนี้บ้าง ฉันจะบ้า ไม่อยากจะเชื่อว่ามีซีรีส์ที่ใจกว้างขนาดนี้อยู่ ฉันรักเซียนแนมากหลังจากนี้ใครมาบอกฉันว่าเซียนแนชอบลงทุนน้อยๆ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนมากๆ เจอฉันแน่แบบนี้เรียกว่าลงทุนน้อยๆ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนมากๆ อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว ทุกคนต่างตกตะลึง ต่อให้เป็นคนที่ไม่รู้เกี่ยวกับการถ่ายทำภาพยนตร์ก็มองออกถึงมาตรฐานในการผลิตบันทึกการเดินทางสู่ประจิมทิศ นี่นับว่าเป็นมาตรฐานการสูงสุดของซีรีส์ในประวัติศาสตร์สตาร์ไลท์อย่างแน่นอน ไม่เคยมีซีรีส์เรื่องใดบรรลุถึง special effect ระดับนี้ ความตกตะลึงที่ทุกคนได้รับนั้นน่ากลัวกว่าเพลงประกอบเสียอีก ข้อสรุปที่เหมาะสมที่สุดเห็นจะเป็น นี่คือสิ่งที่ฉันไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ดูหรือ